สวัสดียามดึกครับ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งพอดีของคืนวันที่แปดกรกฎาคมครับปีหกสาม เหยื่อเหลือจากคลิปที่แล้วครับ นั่นครับ วันนี้งานของเราคือปล่อยเบ็ดราวครับ ออกมาปล่อยเบ็ดราวสักหนึ่งร้อยตัวหนึ่งกองครับ ปล่อยลากเช้าเลยสาวตอนใกล้สว่างครับ โอเคครับผมขอตัวเกี่ยวเหยื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วก็ตอนปล่อยครับ ถึงที่หมายปล่อยเบ็ดแล้วครับ มาปล่อยเบ็ดเท้ากัน ปล่อยเบ็ดเสร็จตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งครับ ตอนนี้ก็ตีสี่ครึ่งกว่าแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าต้องไปดูส่งตัวป่วนไปโรงเรียนครับ มาสาวเบ็ดราวกันก่อน ไปลุ้นเบ็ดราวกันครับ ว่าจะมีตัวไหม ปล่อยไว้แค่ร้อยตัวครับ โอเคครับ ไปลุ้นพร้อมกันเลย ลุ้นพร้อมกันเลยครับว่าจะมีตัวไหม เบ็ดเกือบหมดแล้วครับ ยังไม่เจอหน้าเลย มาแล้วครับหนึ่งหาง ชึบ อือ นี่ครับปลากุเลานึกว่าแห้ว นี่ครับเบ็ดจะหมดแล้วครับกุเลาไซส์สองโลครับ เบ็ดเกือบหมดแล้วครับไม่รู้จะมีตัวกินอีกไหมนะครับเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกัน ปลาเบ็ดหมดแล้วครับเกือบแห้ว ได้มาหนึ่งหางครับ กุเลา มาดูผลงานวันนี้กันครับ ไม่แห้วครับ ได้มาหนึ่งหาง เป็นปลากุเลาครับไซส์เกือบเกือบสองโล ถือว่ายังไม่แห้วครับยังได้ตัว ปลาไม่ค่อยเข้าครับ หรือว่าเหยื่อไม่ดีก็ไม่ทราบ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ วันนี้ลากันด้วยบรรยากาศยามเช้าครับฟ้าแดงยามเช้า วันนี้ปลาได้น้อยครับเหยื่อเหลือจากคลิปที่แล้วแต่ก็ยังพอได้ตัวครับ ไม่แห้ว นี่ครับดูบรรยากาศฟ้าแดงยามเช้าก่อนเลย กำลังวิ่งเข้าครับเจอท้องฟ้าสวยๆ ถ่ายมาปิดคลิปครับ ฟ้าแดงครับวันนี้ตอนเช้า โอเคครับ ขอจบคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ